อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ เอ่อจะมาอัปเดท ปิดตาจินดามณีเนาะ อ่า เอ่อมีเข้ามาใหม่ประมาณองค์สององค์หรือสามองค์นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ละ <laughs> โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมเนี่ยจะไป อืมที่ที่กาฬสินธุ์เนาะไปหาหลวงปู่นะครับ ก็จะไม่ อยู่ประมาณสามวันนะฮะ ก็ออกเดินทางพุธพฤหัสศุกร์ประมาณนี้นะกลับวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ปิดตาจินดามณีหรือสมเด็จศิลาแรงนะที่เส้นทางผ่านเนี่ยผ่านไปกาฬสินธุ์น่ะ อ่ะผมมาจากนนทบุรีเนาะก็เนี่ยวิ่งวิ่งไปกาฬสินธุ์น่ะ ถ้าผ่านจังหวัดไหนหรือใครอยากมาดูที่ที่ที่วัดแถววัดหรืออะไรเงี้ยก็ ทักมาได้เลยนะครับยินยินดีพร้อมส่งนะครับเพราะพอดีจะเอา เอ่ออันนี้ไปหาหลวงปู่ด้วยนะครับปิดตาจินดามณีไปหาหลวงปู่ด้วย แล้วก็ไปกราบหลวงปู่หลักๆคือไม่ได้ไปทำอะไรเลยไปกราบหลวงปู่อย่างเดียวแล้วก็ตะเวนไหว้พระแล้วก็ ทำบุญนะครับ แล้วก็กลับประมาณนี้ก็เลยจะติด ปิดตาจินดามณีไปด้วยนะครับ หลักๆไปเลยนะฮะ เสียวหายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ไป แล้วก็คลิปเออคลิปอาจจะไม่ได้มาลงหมายถึงว่าอาจจะไม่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 ได้ลงนะเพราะว่าไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีสต็อกไว้ แต่ว่า ปิดพระมาเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัน คาดว่าวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะลงคลิปใหม่วันในวันอาทิตย์เลยนะ แล้วก็น่าจะมี หลายรุ่นเลยแหละเพราะว่าหมดไป หลายแสนอยู่ <laughs> นะครับ เออโอเคไปะ อ่าโอเคใครชอบปิดตาจินดามณีก็ทักมาถามได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ราคาลด ลดราคาเกือบทุกองค์นะลูกพี่นะยกเว้นองค์ไหนที่มาตึงแล้วก็ลดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้องจะรวบรวมเงินนะฮะ ไปเอา ของดีที่แพงกว่า <laughs> นะครับลองดูนะลูกพี่ อ่ะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวยังน่าจะยังนะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะได้มาแล้วก็ จริงๆได้มาพร้อมกับกรอบนี้แต่ว่า แกะดูนะฮะแกะดู นะครับเนี่ยมาพร้อมกรอบนี้แหละ อันนี้ก็เป็นกรอบทองธรรมดาลูกพี่นะไมคอนอะไรเงี้ยจริงๆก็ถ้าใครเอา ก็แถมให้ได้อยู่จริงๆเนี่ยผมจะเอา เอาไป เอาเอาเลี่ยมเนี้ยออก เอาเลี่ยมเนี้ยออกนะครับแล้วก็ จะเอาแกะทององค์เนี้ยมาใส่องค์นี้ แล้วก็เอาองค์นี้ไปขายเบาๆเพราะว่า มีรอยบิ่นตรงขอบนี้เนาะนั่นแหละอันนี้คือที่ ที่คิดเอาไว้นะแต่ว่าถ้าใครสนใจณตอนนี้ก็ยังขายประมาณนี้อยู่ ถ้า เดี๋ยวผมไปเอาออกแล้วจะแพงละ โอเค นี่ ที่จะไปเอาออกก็คือ กรอบเนี่ยมัวแล้วด้วยนะครับ มัวแล้ว ไม่มีลายเยอะนะครับ ลายเยอะ ไม่ค่อยชัดนะ จริงๆขาวๆเนี่ยเป่าก็หายหมดแล้วเนี่ย ขาวๆนี่ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ ช่าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เจ้าของเดิมเขาเก็บมาก่อน ก่อนที่จะไปเลี่ยมนะ เป็นขาวแบบนี้แล้วก็ไปเลี่ยมหรือเปล่าไม่รู้ เลขสามสี่เก้าศูนย์นะครับ องค์นี้ เดี๋ยวให้ดูมือก่อน มือสวยนะลูกพี่ ไม่มีกระเทาะใดๆ โอเค สวยนะฮะ มีรอยลานบ้างเล็กน้อย แต่ไม่กระเทาะนะครับ นี่ นิ้วเท้าเต็มนะฮะ นิ้วเท้าเต็ม นิ้วเท้าเต็ม มีมวลสาร แล้วก็นี่มีมวลสารตรงนี้ด้วยนะ ไม่ได้กระเทาะนะครับ โอเค แล้วก็ด้านหลัง รู้สึกด้านหลังก็จะสวยงามนะ โอเค จมูกก็ถือว่าสวยอยู่นะ มีรอยบ้างเล็กๆนะ แต่ว่าใช้ได้อยู่ลูกพี่นะครับ ก็คือสภาพไม่บิ่นนะว่าง่ายๆ ไม่บิ่นนะโอเคละนะ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าพี่ชอบแบบสวยขนาดไหน ยันชัดอะไรขนาดไหนนะครับผม เนี่ยมันดูดิมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยโอ้โห แต่มวลสารเยอะนะครับ มวลสารเยอะ เนี่ยเห็นเป็นแบบมวลสารเลยนะ อันนี้เลข สามสี่เก้าศูนย์นะครับ เนี่ยก็คือผมจะเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งได้มาเนาะ ก็จะยังไม่ว่างเนาะ จะเอาไป เอ่อ แกะออก แกะกรอบออก แล้วก็เอาทองอันเนี้ยออก แล้วมาใส่นี้ เพราะว่าอันนี้สวยกว่า แล้วก็ <laughs> องค์นี้ก็จะขายแบบ เอ่อ บินเนาะ นี่ที่คิดไว้นะครับ นี่เผื่อใครแบบโดนใจนะ สามสี่เก้าศูนย์ จริงๆออกหวยด้วยนะ แต่ว่าดันไปอยู่ข้างล่างนะลูกพี่ แล้วก็ เก้าสี่ สลับกัน ไอ้ ศูนย์เก้าสี่ ก็อยู่ข้างล่างนะ โอ้โห เสียดาย ถ้าเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ออก ศูนย์เก้าสี่ ข้างบนน่ะ แล้ว สี่เก้าศูนย์ นี่คือโต๊ะเต็มๆเลย อื้อหือ เกือบละ องค์นี้นะครับ ส่วนองค์นี้ก็คือองค์เดิมนะ จริงๆพระอย่างที่บอกเลยสวยเนียน ผิวเนียน สวย สองสาม เอ่อ สองหก สองหกแปดเจ็ด นะครับ องค์นี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอา เอาทองออก ถ้ายังไม่ออกนะ เดี๋ยวไปเอาทองออก แล้วก็เอาเลี่ยมออก จะได้รู้ว่ากระเทาะเยอะน้อยขนาดไหน แต่เสียดายความสวยจริงนะ องค์นี้ อุตส่าห์แบบคมๆ ดูดจมูกโด่งๆ ยันชัดๆ อะไรเงี้ย นานๆจะได้มาที นั้นกระเทาะนะ จะได้จะได้ แต่ว่าทองได้แพงอยู่ ได้ได้ทองแพงก็โอเคนะ นี้เข้ามาใหม่เนาะ ทององค์เดิม อ่ะ มีองค์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ อ๋อ อันนี้อันเดิมนะ สองสามห้าหนึ่ง สองสามห้าหนึ่ง องค์เดิมนะครับ ก็มีนี่แหละ ลานตรงนี้ นิ้วชัดนะ นิ้ว นิ้ว นิ้วมี นิ้ว นิ้ว เขาเรียกว่าอะไร นิ้วอยู่ครบนะพี่ นิ้วอยู่ครบ โอเค นิ้วอยู่ครบนะ มีลานบ้างตรงพุงนะครับ มีมวลสารตรงนี้ โอเค เผื่อ เขาเรียกว่า เผื่อใครชอบนะ สีสวยๆ เนียนๆนะ สองสามห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้องค์เดิมเคยรีวิวไปแล้วนะ อันนี้ ต่อไป อันนี้หรือยัง หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด นี่ก็รีวิวไปแล้ว อ๋อ แสดงว่าองค์นี้คือองค์มาใหม่สององค์ แล้วก็อีกองค์หนึ่งยังมาไม่ถึง โอเค ยังส่งมาไม่ถึง แล้วผมก็ไม่อยู่บ้านด้วยดิ ประเด็น <laughs> อดเห็นเลย อดเอาไปด้วยเลย องค์นี้คือเลขสวย แต่ว่า เอ่อ อย่างที่พี่เห็นเลยก็คือจะลานๆเนาะ มีมวลสารเด้งขึ้นมาด้วยตรงนี้ ตรงพุง คือพอมีหลายองค์อะ รู้พี่ ตอนเนี้ยคือรู้สัจธรรมแล้วว่า พอมีเริ่มมีเยอะ ก็เริ่ม เริ่มรู้แล้วว่า ถ้ามวลสารเยอะ จะไม่สวย อ่า แต่ถ้ามวลสารไม่เยอะ ผิวจะเรียบเนียนสวย <laughs> อันนี้ อันนี้คือข้อเท็จจริง ถ้ามวลสารเยอะ ใครชอบมวลสารเยอะเนี่ย เอ่อ พระจะ จะ เอ่อ ไม่เรียบเนียน ถ้ามวลสารเยอะ แต่ถ้ามวลสารน้อยๆนะครับ ผิวพระเนี่ยจะสวยตึงเรียบอะไรเงี้ย นี่คือ นี่คือจาก จากที่แบบได้มาหลายองค์เนาะ ก็แบบส่องแล้ว เออ จริง องค์นี้แหละที่ได้มาใหม่เลขสี่ศูนย์สี่นะ นี่ จะ เอ่อ มือครบๆนะลูกพี่ นี่มวลสาร นี่ พุง นี่ รอย รอยลานเล็กๆ นี่ มวลสารอีก ยิ่งมวลสารเยอะจะยิ่งลานนะลูกพี่ นี่ปกติเลย เท้าเต็มนะครับ นี่ องค์นี้คือสวยนะ สี่ศูนย์สี่ เพิ่งได้มาเนี่ย เพิ่งจะมารีวิวนะลูกพี่นะ สี่ศูนย์สี่ อันนี้หน้าหลวงปู่นะครับ มีมวลสารตรงแก้มตรงนี้ ตรงหูตรงนี้นะ ดูให้ ดูให้ชัดๆ ใจเย็นๆนะ นี่มีรอย เอ่อ ตรง ตรงวงตรงนี้ก็ชัดสวยนะครับ แล้วก็ยันก็ติดชัด แล้วก็มวลสารเยอะมากเห็นไหม ยิ่งมวลสารเยอะ จะยิ่งแบบลานเยอะ นี่คือปกติ แต่มวลสารเยอะจริงองค์นี้นะ ถ้าลูกพี่ลองสังเกตดูดีๆ มีเพียบเลยเนี่ย โอ้โห มีไม่รู้อะไรบ้างนะลูกพี่นะ เต็มไปหมด โอ้ มี มีเต็มจริงนะลูกพี่ มีเต็มจริง มีเยอะมาก โอ้โห องค์นี้ มวลสารเยอะนะ แต่ว่ายัง ยังลึก ยังแบบยังพอชัดอยู่นะ มวลสารเยอะจริง อันนี้ อันนี้มีความพิเศษก็คือปกติเนี่ย ที่ผมได้มาเนาะ จะสีประมาณนี้ สีขาวๆ องค์นี้จะเข้มหน่อย ที่ได้มาล่าสุดเนี่ย เห็นไหม จะแบบเข้มๆหน่อย ด้านหลังก็คือเข้มใช่ไหม เออ นี่ องค์นี้ก็คือเข้มจัดเลย ส่วนองค์นี้ก็สีจริงก็จะซีดๆกว่านิดนึง แต่ก็พอเข้มอยู่ แต่ด้านหลังนี่ อันนี้เข้มกว่าเยอะนะครับ ง่ายๆก็คือองค์นี้เข้มมากนะ อืม เข้มมาก เข้มมาก องค์นี้ อ่ะ ลอง ลองเทียบดูกับองค์ที่ผมใช้ประจำนะ เห็นไหม เออ ต่างเนาะลูกพี่ อ่า อันนี้ที่ผมจะบอกก็คือเห็นไหม อันเนี้ยไม่ค่อยมีมวลสาร พระก็เลยจะเรียบๆเนียนๆหน่อย อ่า แต่ว่ามวลสารไม่ค่อยมี เห็นไหม มวลสารไม่ ไม่เยอะ อ่า พอมวลสารไม่เยอะก็จะได้แค่ได้สวยอะ ง่ายๆนะ ได้สวย อ่า ก็คนละแบบเนาะ บางคนก็ชอบแบบมวลสารเยอะ บางคนก็ชอบสวยๆนะครับ ก็แล้วแต่ลูกพี่เลยนะ ง่ายๆก็คือผมจะไปไหว้หลวงปู่นะ เพราะฉะนั้นใครอยู่แถวนั้น หรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงนะ แล้วอยากได้นะครับ อยากส่องของจริง องค์จริง ทักมาได้เลยนะครับ เพราะว่า เออผมติดไปนะ ผมเอาไปด้วยนะครับ มีเนี่ย มี มีนี้ มี มี มีศิ เอ่อ มีปิดตาจินดามณี แล้วก็สมเด็จศิลาแรงที่จะเอาติดไปนะครับ ศิลาแรงองค์นี้ก็รีวิวไปแล้วเนาะ จริงๆองค์นี้ก็สวย แต่ว่าแค่ว่าลานตรงนี้เห็นไหม ลานเยอะ อืม ตรงนี้ลานเยอะหน่อย แต่ราคาก็ลงเยอะนะครับ อ่า ง่ายๆก็คือราคาตามความสวยนะครับ องค์นี้ลานเฉพาะครึ่ง ครึ่งตรงเนี้ย ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปลาน ตรงนี้เรียบนะ เรียบ ให้ดู เห็นไหม ตรงนี้เรียบ เรียบเนียนสวยปกติไม่ลานนะ ลานเฉพาะตรงนั้นเลยนะครับ แต่ผมชอบองค์นี้ก็คือตรง เอ่อ คาบปิ้นตรงเนี้ย โอ้โห สวยมาก นานๆทีจะเห็นแบบปิ้นใหญ่ยาวแบบข- ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้แล้วไม่กระเทาะไม่หลุดอะไรเงี้ย อืม ปกติส่วนใหญ่จะ จะไปก่อนนะฮะ อืม โอเค อันนี้รีวิวไปแล้ว ส่วนองค์นี้มาใหม่ อ่า มาใหม่อีกแล้ว นี่ องค์นี้ถือว่าสวยนะ อ่า ดู องค์นี้ถือว่าโอเคอยู่ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า อ่ะ มีมวลส่งมวลสารอยู่นะลูกพี่ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม มี มีมวลสารอยู่ แต่ว่าตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะลูกพี่ ไม่ค่อยเต็มนะ ตรงนี้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเต็ม เหมือนเดิมนะครับ องค์หลวงปู่ไม่ค่อยลานนะ สวยนะครับ โอ้ เหมือนจะเป็น อันนี้เหมือนจะเป็นเกศาเลย แต่ว่าเราจะไม่ชี้นำนะฮะ <laughs> เกิดไม่ใช่เกศาเดี๋ยวเราซวย เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเป็นมวลสาร อ่า โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะ คือสมเด็จศิลาแรงเนี่ย หาสวยๆเนี่ยค่อนข้างยากหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีตำหนินิดๆอะไรเงี้ย เล็กๆอะไรเงี้ย อ่า เดี๋ยวดู อันนี้จมูกโอเคนะ ลูกพี่ลองส่องดู เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือเป็นสีมวลสารนะ แต่ว่าดัน ดันมาอยู่ข้างบน เอ๊ะ พี่เห็นสีทองไหม จริงๆมีสีทองทองด้วยนะ เห็นปะตรงนี้ อ่ะ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง จริงๆผิวพระสวยนะเนี่ย ตรงนี้มีจุดดำตรงนี้ โอ้ เป็นมวลสารเหรอเนี่ย ถ้าปัดแล้วเรา มัน เอ่อ พระ ถ้าปัดแล้วจะพระจะแตกไหม <laughs> กลัวจังเลย เอาไปแบบตามสภาพแล้วกันนะ ขอบสวยนะพี่นี่ ขอบนะฮะ ที่เอาไว้ดูว่าแท้หรือเก๊ ขอบตรงนี้ก็ดูได้นะลูกพี่ อืม แล้วก็ตรงนี้ชั้นตรงนี้ จริงๆของเก๊เนี่ยก็ค่อนข้างเหมือนนะ ศิลาแรงชั้นไอ้ตรงขอบตัดเนี่ย ใกล้เคียงเลยแหละ อืม แต่ว่าพอมีหลายๆองค์ก็ จะดูได้ง่ายขึ้นแล้วก็ เออไม่โดนง่ายๆนะครับ เพราะว่าศิลาแรงผมผ่านมาหลายองค์อยู่พอสมควรนะครับ เอออ่ะ ง่ายๆคือผมว่าเคยโดนของเก๊ไปแล้ว ทั้งหมดสามองค์ติดกันเลย โอ้โห แบบแฮตทริกเลย เพราะว่าเราแบบ เราคิดว่าราคาพระ หลักหมื่นน่ะไม่น่าจะมีเก๊เรียบร้อย มีและเหมือนด้วย <laughs> และเหมือนด้วย แต่ว่าพอมาถึงเราแล้วก็แบบ เราก็เริ่มเอ๊ะแหละ เออ พอ พอแบบ พอมีหลุดมาองค์หนึ่งที่เป็นแบบ แบบของแท้เนาะ พอหลุดมาองค์หนึ่งมันเป็นของแท้ พอ พอส่องปุ๊บ อ้าว เฮ้ย ทำไมไม่เหมือนกันนะ นี่ พอส่องไปส่องมา โอ้ ชัดเลย นะ ของแท้สวยกว่าของเก๊เยอะนะครับ แต่ว่าของเก๊เลียนแบบมาเนี่ยเหมือนมาก ขอบตัดอะ ผมมาดู ผมไปหลงกับไอ้ขอบตัดข้างนี่แหละ เรียบร้อยเลย โดนไปสามองค์ แต่ว่าคืนได้หมดนะ อืม คืนได้หมดเลยสามองค์ ไม่ได้มีปัญหา แต่แค่ว่า มันไม่น่าพลาดไง แต่เออ เราพลาดเองแล้วก็นั่นแหละ เรา เออ มันเขาเรียกว่าอะไร ยังฝีมือยังไม่ค่อยดีตอนนั้น <laughs> โดนพอ แล้ว โอ้ จังหวะก็ดีเหลือเกิน โดนทีเดียวสามองค์ แล้วผมก็เลยโมโห พอโมโหก็เลยไปเอา หาพระสวยเลย ที่แบบสวยสุดเลยนะ เพื่อที่จะมาเป็นองค์ครู ผมจำได้เลย เอาแบบสวยสุด หน้าสวยสุด หลังสวยสุด ขอบสวยสุด คมทุกจุด จมูกสวยสุดหมด อะไรเงี้ย คมหมด อะไรเงี้ย เออ ผมว่าซื้อมาแพงด้วยองค์นั้น แต่ว่าปล่อยไปก็ได้แพงอยู่นะ เพราะว่าพระสวยนะครับ โอเค โม้นาน นะ จริงๆอ่ะมี นารายณ์จักรเอ่ย ยิ่งมียิ่งรวย พญาพาลีชุบทอง ลงยา เอ่อ นวะพายเงินก็มา อะไรอย่างงี้ มีเยอะอยู่นะครับ เอ่อ แล้วก็นารายณ์ เอ่อ นารายณ์จักรที่เป็น เอ่อ หน้ากากเงิน หน้ากากทอง แล้วก็หน้ากากนาคเนี่ยผมได้มาหมดเลย นะครับ แต่ว่าหน้ากากทองนี่เขา เขาฝากหา ผมก็หาให้เขาเนาะ เดี๋ยวเอามาให้ชม สวยมาก นะ สวยสุดๆ แล้วเดี๋ยวพี่จะร้อง โอ้โห แบบนี้เลย <laughs> <laughs> นะฮะ โอเค อ่ะ ไปละ เจอกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าก็น่าจะวันอาทิตย์ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เพราะว่า กลับมาก็วันศุกร์ละ ไม่ได้อัดคลิปแน่นอน อัด อัดคลิปตัดก็วันเสาร์ ออนวันอาทิตย์ เนี่ย ประมาณนี้ ไทม์ไลน์ นะครับ ใคร จะฝาก อะไรนะฮะ พอดีผมไปนี่เลยนะ อันนี้ อันนี้ เอ่อ หมดคลิปแล้วนะ แต่ว่านี้จะเล่าแผนให้ฟัง ก็คือจะไป หาหลวงปู่ศิลานั่นแหละ หลักๆนะ ก็คือจะไปกราบท่านแล้วก็ไป โอ้ ทั้งหลายแหละ ทั้ง เอ่อ ทั้งทำบุญขอบคุณ จะเจอไม่เจอไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีไปกราบหลวง หลวงปู่เวิร์นนะครับ อ่ะ หลวงปู่เวิร์น แล้วจะไปหาพระอาจารย์ต้อม แล้วก็จะไปหา พระอาจารย์สุริยัน นะครับ อ่า วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ต้อม แล้วก็หลวงปู่เวิร์น แล้วก็หลวงปู่ศิลาเนี่ย สี่องค์นะครับ ก็คืออยู่ละแวกเดียวกันก็วนๆไปนะ ประมาณนี้ หนึ่งวัน ก็คือไปขับรถไป สิบ ชั่วโมง นอนก่อน พักก่อน อีกวันหนึ่งถึงจะวนตะเวียนไหว้ให้ครบ เสร็จปุ๊บก็ มาพักอีกจังหวัดหนึ่ง แล้วก็ตีรถกลับนนทบุรีอีกจังหวัด อีก อีก อีกวันหนึ่ง นี่ อันนี้คือ เอ่อ ที่วางแผนไว้ แล้วก็ใคร มีอะไรแนะนำนะฮะ ก็พิมพ์ข้อความแอดไลน์มาบอกได้ว่า กินข้าวร้านนี้สิ พักที่นี่สิ ไปหาหลวงปู่นี้ดิ ดังนะ อย่างงี้ ก็คือบอกได้เลยนะครับ <laughs> บอกได้เลย ถ้าใกล้ไปหมดนะลูกพี่ โอเคนะ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลูกพี่นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูคลิป เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ